สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ ราศีกุมลัคนากุมทุกท่าน พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีกุมและลัคนากุม ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 คลิปนี้การเงินการงานความรักสุขภาพ ดวงโดยรวมของคนราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยนะคะ ใครที่ผูกลัคนาแล้ว อยู่ลัคนากุมก็ดูแบบลัคนาก็ได้ แต่ถ้าใครราศีกุมก็ใช้หลักการแบ่งวันที่ตาม โหราศาสตร์ไทยนะคะ เดี๋ยววันที่จะแปะไว้ให้หน้าคลิปนะ ใครที่ลัคนาและราศีไม่ตรงกันก็ดูทั้งแบบลัคนาแล้วก็ดูแบบทั้งราศีประกอบการตัดสินใจนะคะ คนราศีกุมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้กันเนาะ คลิปนี้ทำให้ฟรีนะคะ หมอดูภูธร หมอดูบ้านๆ ไม่ได้มีศิลปะในการตัดต่อคลิปอะไรมากมายเหมือนชาวบ้านเขาเหมือนช่องอื่นนะคะ ก็ขอกำลังใจด้วยละกันเนาะ ทำให้ด้วยใจด้วยความรักและปรารถนาดี สำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ ย้ำ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ทักแชทมาได้เลยนะคะ รายละเอียดแล้วก็แพ็กเกจต่างๆอยู่ในเงื่อนไข อยู่ในกล่องข้อความเนาะสำหรับ 5 คำถามและ 5 คำถาม กติกาง่ายๆ โอนเงินส่งสลิปแล้วพิมพ์คำถามที่อยากทราบ เรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลย เดี๋ยวส้มมะจะทยอยตอบให้ทุกๆท่านนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะ ก่อนที่เราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ในสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกในเดือนนี้ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่กว่าจะจบเนี่ยต้องใช้เวลา The Death หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่าน อะไรก็ตามที่ค้างคาคาราคาซังอยู่ ปัญหาที่คนราศีกุมแบกรับอยู่อะไรหลายๆอย่างก็ตาม การงานสะดุดติดขัดความสำเร็จความเจริญก้าวหน้ามาช้าเหลือเกิน ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันเป็นการตัดสินใจที่รู้สึกว่ามีเรื่องจุกจิกกวนใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไพ่สรุปออกมาเป็นไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยหมายถึง choice หรือตัวเลือก เผอิญตัวคุณเองเป็นคนเลือกมากเกินไป เลือกเยอะนะ คือบางทีเนี่ยคุณเป็นคนคาดหวังว่าสิ่งที่มีอยู่ มันต้องดีเลิศประเสริฐศรีมันต้องสมบูรณ์แบบ แต่ในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบค่ะ ในตัวเลือกที่คุณมีอยู่จงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดจากสิ่งที่คุณเลือก มันมีช้อยส์แค่ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นจงเลือก 3 ข้อตรงนี้นะคะ เลือก 3 ข้อ 4 ข้อตรงนี้ที่คุณมีโอกาสที่จะเลือกเนี่ย สิ่งไหนที่มันดีที่สุดสำหรับคุณตามนั้น มันอาจจะไม่ได้มีอะไร 100% เรื่องบางเรื่องจำเป็นต้องอดทน จำเป็นต้องรอคอยเวลาและโอกาส เรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลาพิสูจน์ความรู้ความสามารถพิสูจน์ศักยภาพ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง มากกว่าความเครียด มากกว่าความกังวล มากกว่าความหงุดหงิด มากกว่าความจุกจิกกวนใจ การจัดการที่ดี อะไรจบได้จบไปก่อน อะไรเคลียร์ได้เคลียร์ อะไรสะสางได้ก็สะสาง ปริมาณงานที่มันล้นมืออยู่ตอนนี้เนี่ย ภาระความรับผิดชอบที่มีอยู่ล้นมือณเวลานี้ มันค่อยๆทยอยเคลียร์ มันค่อยๆทยอยสะสางยังไงได้บ้าง ช่วงเนี้ยข้อดีก็คืออาจจะมีตัวช่วย อาจจะมีตัวช่วยในทางลับแล้วเป็นโอกาสและเป็นโชคดีที่เกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย จำไว้เลยนะคะ คนราศีกุมภ์ได้อย่างเสียอย่าง คุณอาจจะไม่ได้สมหวังทุกอย่างในเดือนนี้ แต่อย่างน้อยมันก็มีเรื่องดีๆเข้ามาให้คุณได้เลือก อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอะไร ถ้าคุณมานั่งกอดอก อันนี้ก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่เอา มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจคุณเลย ท้ายที่สุดคุณก็เป็นทุกข์ ให้รอรอได้ไหม ให้รอก็รอไม่ได้อีก ถามว่าให้เลือกเลือกไหม ก็ไม่เลือกอีก อย่าเรื่องเยอะ อันนี้ต้องพูดตามตรงว่าคนราศีกุมภ์อย่าเรื่องเยอะ เพราะว่าถ้าเรื่องเยอะปุ๊บมีเรื่องมีปัญหาจุกจิกกวนใจ ใครอยากจะลาออกจากงาน อยากจบไปเริ่มต้นใหม่ ลาออกได้เลยนะ งานใหม่รออยู่เยอะเหมือนกันนะ งานใหม่รออยู่เยอะเหมือนกัน อยู่ที่ว่ามันมีข้อดีคนละอย่าง มันมีข้อเสียคนละอย่าง เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบละกัน แต่บางครั้งเนี่ยงานที่ทำอยู่นะ โอ้โห ถ้าใช้งานเยี่ยงทาส แต่ผลประโยชน์และค่าตอบแทนน้อยเดียวนะ มันคุ้มไหม ลองถามตัวเองดู หักโหมมากเกินไป ทำงานเอาเป็นเอาตาย ทำงานหามรุ่งหามค่ำ เงินก็ได้ช้า ความก้าวหน้าก็ไม่มี คิดพิจารณาดูดีๆ ถ้ามันถึงเวลาต้องจบก็ต้องจบ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว อาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยๆงามๆ พริตตี้ PR เลขานุการ งานที่เกี่ยวกับผู้หญิง ธุรการเลขานุการต่างๆ หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม ศัลยกรรม คลินิกความงาม หรือร้านเสริมสวย สปาทำผมทำเล็บทำหน้าต่างๆ ประสบความสำเร็จดี อาชีพที่เกี่ยวกับผู้หญิงจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง หรือใครที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ จะเป็นการขายของออนไลน์ ขายเสื้อผ้า ขายน้ำหอม จะเอาจากเมืองจีน หรือจะนำเข้าจากญี่ปุ่นจากไหนมา อะไรใดๆก็ตาม ของสวยงามของผู้หญิงนะคะเป็นของนำเข้าจะประสบความสำเร็จดี หรืออีกอาชีพหนึ่งที่กำลังมาแรงในระยะนี้ก็คืออาชีพขายประกัน หรืออาชีพที่หากินที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย หรืออาชีพที่รับจัดดอกไม้งานศพ อาชีพสัปเหร่อ หรืออาชีพที่หากินกับความเป็นความตาย ขายสังฆทานอะไรแบบนี้ ได้หมด รับจัดดอกไม้หน้าศพ ขายพวงหรีด ขายโลงศพ ประสบความสำเร็จดี เรื่องการเงิน การเงินเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการคิดวางแผนจะใช้เงิน แต่จริงๆแล้วมันติดขัดช่วงเนี้ย การจะใช้เงินอะไรในช่วงนี้อาจจะต้องคิดเยอะนิดนึง หรือการลงทุนทำอะไรช่วงนี้อาจจะได้ไม่คุ้มเสีย หลีกเลี่ยงการลงทุนทุกกรณี หลีกเลี่ยงการใช้เงินทุกกรณี อะไรก็ตามที่มันเป็นหนี้ศูนย์ หรือลงทุนไปแล้วมันได้ไม่คุ้มเสียชะลอไว้ก่อน เบรกไว้ก่อน แต่ช่วงนี้ข้อดีก็คือว่ามีเกณฑ์จะได้รับเงินสนับสนุนช่วยเหลือ อาจจะเป็นมรดกตกเบิก เป็นเงินที่ให้เปล่าให้ฟรีที่เกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนแบ่งทรัพย์สิน แล้วทำให้เงินก้อนนี้มาช่วยเยียวยา ช่วยแบกรับภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้ไว้ได้ หรือบางคนอาจจะได้เงินที่เกิดจากความเสน่หาอะไรบางอย่างในตัวคุณ มีคนมาชอบ มีคนมาช่วยเหลือ มีคนสนับสนุนในทางลับ ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องของอัญมณีหรือของมีค่าต่างๆ แต่มีเกณฑ์จะได้ เรื่องการเงินไม่ถึงขั้นติดขัดหรอก แต่รายรับกับรายจ่ายมันเยอะๆพอๆกัน ได้มาจ่ายไป ได้มาจ่ายไป เพราะฉะนั้นก็ บริหารจัดการให้ดี ส่วนเรื่องของโชคลาภเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้เด่นชัดนะ แต่ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถ้าไปหาหมอนะ หาหมอเลขบัตรคิว เลขท้ายบัตรตรวจ หรือเลขท้ายใบเสร็จที่จ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือเลขทะเบียนรถ เลขยวดยานพาหนะ มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภกับส่วนนั้น ช่วงนี้ดวงนารีอุปถัมภ์ หรือบางคนมีเกณฑ์ว่าจะได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้าม ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดมีเกณฑ์จะได้ดวงเมียน้อยนะ ดวงเมียน้อย ดวงรักในความลับ ความรักที่อยู่ในเงามืด ไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวจริงได้ มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเลย ความรักครั้งเนี้ย มันจำเป็นจะต้องอดทนรอคอยเวลาและโอกาสจำไว้เลยว่าเรื่องความรักสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนอย่าตัดสินคนแค่วันเดียว โดยเฉพาะคนที่มีความลับ โดยเฉพาะคนที่มีลักษณะลับลมคมในอย่าไว้ใจใครมากช่วงเนี้ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคนเข้ามาเนี่ยหลายๆคนก็หวังผลประโยชน์อะไรในตัวเราหรือบางคนเขามีคู่มีแฟนมีผัวมีเมียอยู่แล้วแต่ความเจ้าชู้อะเนาะบางทีมันก็พูดยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องความรักในความลับให้ระมัดระวังเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง ในกรณีคนที่มีคู่ เนี่ย หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเรื่องของความมีเสน่ห์ตัวแฟนคุณก็ได้นะอาจจะมีเสน่ห์หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่มีเสน่ห์รู้ทั้งรู้ว่าเรามีแฟนอยู่แล้วแต่ก็มีคนเข้ามาหรือบางครั้งเนี่ยอีคนที่จะเข้ามาหาเนี่ยอาจจะเป็นเข้ามาหาแฟนเราหรือเข้ามาหาตัวเราก็เป็นได้ความรักบางคนอาจจะถึงขั้นหย่าร้างบางคนปัญหาที่เรื้อรังแบกรับมานานคาราคาซังความรักไม่ได้ดั่งใจคนรักไม่ได้ดั่งใจถ้าอยู่ไปแล้วมันไม่มีความสุขอาจจะตัดสินใจเลิกอาจจะตัดสินใจจบหรือมันมีเรื่องโป๊ะแตกจับได้ว่าแฟนมีชู้มีกิ๊กแล้วตัดสินใจห่างกันสักพักหรือเลิกกันเลยก็ได้นะลองดูแล้วกันไม่รู้ว่าคุณอยู่ในกรณีไหนอยู่ในเคสไหนแต่ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรขอให้เลือกทางที่ตัวคุณเองมีความสุขที่สุดอย่าทรมานตัวเองความรักเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปซะจบซะชีวิตจะได้มีความสุขมากกว่านี้สุขภาพระมัดระวังในเรื่องของความดันโลหิตภูมิแพ้หรือคนที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังส่วนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีให้ระมัดระวังเรื่องมดลูกรังไข่และอวัยวะเพศให้ดีๆนะคะส่วนเรื่องของปวดหลังปวดไหล่ปวดบ่าช่วงนี้ก็ อย่าหักโหมมากเกินไป พยายามนะช่วงเนี้ยถ้าคุณหักโหมมากเกินไปสุขภาพร่างกายมันจะประท้วงแล้วมันจะย่ำแย่อาจจะมีเกณฑ์ไปพบแพทย์อาจจะมีเกณฑ์ไปหาหมอหรือบางคนถ้าอาการหนักหน่อยก็อาจจะถึงขั้นได้แอดมิดนอนโรงพยาบาลช่วงนี้ขอพรองค์พระแม่ลักษมีหรือพระแม่อุมาเทวีเสริมดวงใครที่เป็นสายเทพเจ้าจีนขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือองค์เจ้าแม่ทับทิมเสริมดวงส่วนการทำบุญก็คือบริจาคโลงศพและ เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์นะคะ เป็นกำลังใจให้โอกาสดีๆสิ่งดีๆกำลังมีเข้ามาแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอะไรตัดสินใจแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบจงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดจากตัวเลือกที่เรามีนะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมภ์ทุกๆท่านวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ